มาแล้วนะครับขบวนรถด่วนที่ 71 กำลังจะ เตรียม ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับผม วันนี้ได้ รถ ดีเซลราง NKF กสข1264 คันสุดท้ายทำขบวนมานะครับผม วันนี้ตามกับ ขบวน 901 มาถึงพร้อมกันนะครับผม
อีกสักครู่ขบวนรถในชานชาลาที่หนึ่งจะทำการเคลื่อนขบวนนะครับอย่าขึ้นหรือลงในที่ขณะขบวนรถเคลื่อนที่นะครับอีกสักครู่ขบวนรถพิเศษรถจากไอ้น้ำขบวนที่ 901 ที่อยู่เทียบในชานชาลาที่หนึ่งจะเคลื่อนขบวนนะครับอย่าขึ้นหรือลงในที่ขณะขบวนรถเคลื่อนที่นะครับโปรดรายการขบวนเลยครับ
ฮะ เดี๋ยว รอถ่าย71ออกก่อน นี่ให้สัญญาณอนุญาตออกแล้ว นะครับขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่71นะครับผม ให้สัญญาณ ชักหวีดอนุญาตออกแล้วนะครับ
อย่าเดินที่ชานชาลาที่หนึ่งและชานชาลาที่หนึ่งนะครับอีกสักครู่รถ
ออกชานชาลาที
ขบวนพิเศษรถ่จากไอ้น้ำในชานชาลาที่หนึ่งจะขบวน
3 นะครับผม
เคลื่อนขบวนนะครับอย่าขึ้นหรือลงนะครับโปรดลงปลายจากขบวนเลยครับ
อารีบมาถ่าย มีผู้โดยสารเกือบ ขึ้นขบวน71ไม่ทันนะครับผมออกแล้วนะฮะ ไปแล้วนะครับ ขบวนที่ 71